สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้เอาเมนูอร่อยอร่อยมาฝากอีกแล้วค่ะนึ่งปลาจิ้มแจ่วนั่นเองนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะเป็นไง น่ากินไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นปลาโดราโดนะคะสีชมพูนะคะ ปุยก็หมักเกลือแล้วก็ยัดตะไคร้ เข้าไปในท้องปลาแล้วปุยก็ห่อฟอยล์แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปย่างในเตาอบนะคะ ไปอบในเตาอบนั้นแทนการนึ่งนะคะเพราะว่า เรา จะได้ ทำอย่างอื่นด้วยนะคะนี่ค่ะปุยก็ไปเจอปลาส้มมานะคะปุยก็จะเอาเข้าเตาอบเหมือนกันค่ะทุกคน เป็นปลาส้มที่ปุย มีนานแล้วนะคะก็วันนี้ค้น ตู้เจอก็เลยเอามาจัดการด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเอานำเอาปลาส้มเนี่ยค่ะไปอบเลยนะคะอบใน เตาอบเหมือนกันกับปลาโดราโดนะคะทุกคน นี่ค่ะวันนี้เราก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะปุยก็จะห่อกระดาษฟอยล์นะคะทุกคน ทีละตัวนะคะแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบนะคะ ก็เป็นง่ายๆค่ะเราจะไม่ใช้ ซึ้งนึ่งนะคะเพราะว่า ก็ ประหยัดเวลาค่ะเราจะได้ทำอย่างอื่นต่อเช่นทำแจ่วหรือว่าเอาผักมานึ่งนะคะ นี่ค่ะก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมเข้าเตาอบแล้วค่ะทุกคนอันนี้ปุ้ยก็จะ ทำความสะอาดเล็กน้อยนะคะแล้วเราก็จะมา เอาผักนะคะมา แกะนะคะเป็นโรสโคนนะคะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะมาแกะโรสโคนกันค่ะทุกคน นี่ค่ะก็จะแกะไปเรื่อยๆนะคะ เรามาแกะโรสโคนกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ น้ำจิ้มแจ่วก็มีนะคะ พริกหยวก พริกป่นนะคะ มะเขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำมะขามนะคะ ที่เราใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะทุกคน ก็เราก็เสิร์ฟกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหมคะทุกคน เห็นแล้วอยากกินละสิท่าใช่ไหมคะ ปุยมีปลาส้มด้วยนะคะ ตัวปุยอบ 3 ตัวแต่มาใส่ไว้ในนี้ 1 ตัวนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน เป็นเมนูอาหารของเราวันนี้นะคะ มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะคะ สวัสดี